สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้อีกแล้วครับ พาไปพูดคุยเกี่ยวกับคู่มวยที่น่าสนใจอีกแล้วครับสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ 68 ซึ่งตรงกับวันที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งเมื่อวานครับแอดมินก็พูดถึงคู่มวยของซุปเล็กกับก้องธรณีครับที่เจอกันในรุ่น ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทก็ถือว่าว้าวๆกันทั้งประเทศเลยครับสำหรับคู่นี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกครับว่าความคิดจะเป็นยังไงแต่ขอให้มันไว้ก่อนเอา entertain คนดูเราก็อยากดูเหมือนกันครับสำหรับคู่มวยที่แอดมินจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับวันนี้ก็คือพระจันทร์ฉายกับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับซึ่งไฟต์นี้เป็นการชิงตำแหน่งว่างกติกาคิกบ็อกซิ่งในรุ่นสตรอเวทครับก็ถือว่าคู่นี้เองครับเคยประกบกันมาแล้วนะซึ่งทางด้านโจนาธานดิเบลล่านั้นเป็นแชมป์ครับซึ่งไฟต์นั้นเองจะขึ้นป้องกันแชมป์กับทางด้านพระจันทร์ฉายที่ได้โอกาสในการขึ้นไปชิงแชมป์แต่ถ้าว่าวันนั้นเองครับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าเกิดอาการป่วยกระทันหันก็เลยทำให้ต้องถอนชกไปและเข็มขัดก็หลุดโดยปริยายกลายเป็นแชมป์ว่างณตอนนี้แต่ก็ถือว่าทาง ONE Championship ครับก็ยังให้โอกาสเนื่องจากการป่วยของโจนาธานดิเบลล่ามันป่วยกระทันหันจริงๆครับดูจากรูปตอนประกบดูแววตาของแกครับโอ้มองเห็นได้เลยว่าดูซุ่มเสื่องซึมๆแล้วก็เป็นหงอยๆครับจริงๆเขาตัวเองแอดมินก็มองว่าเจ้าตัวครับก็คงไม่อยากถอนหรอกครับใครก็อยากชกเพราะว่าได้ชกขอแค่ได้มีรายการชกครับสำหรับนักมวยเองเขาก็มีรายได้แล้วครับเพราะมีค่าตัวนะแอดมินมองว่าในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นนักมวยเขาก็อยากชกทุกคนครับสำหรับโอกาสในการขึ้นชกขอแค่ได้ก้าวขาขึ้นไปชกก็ถือว่าเป็นกำไรของเป็นรายได้ของตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้ครับมาคู่นี้เองครับดูจากรูปที่แอดมินขึ้นให้ดูข้างบนนะครับในเรื่องของ ประวัติส่วนสูงครับเรื่องของส่วนสูงคู่นี้เคยประกบกันมาแล้วก็ถือว่าต่างพอสมควรนะแต่ของเราจะออกหนาๆหน่อยแต่ของเขาจะออกสูงมากแต่ว่าบางกว่าเราครับสำหรับโจนาธานดิเบลล่าคู่นี้สูงประมาณต่างกันประมาณ10 เซนครับเพราะว่าเรื่องของความสูงแอดมินก็ให้ดูในภาพเลยดีกว่าครับจะได้เห็นอย่างชัดเจนของจริงไปเลยสำหรับคู่นี้เคยประกบกันแล้ว ต่อมาครับในส่วนเรื่องของสถิติ ที่เราจะพูดถึงครับ3ไฟต์ล่าสุดของมาทางด้านของพระจันทร์ฉายก่อนสถิติล่าสุดก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับเป็นการน็อกเอาท์2ไฟต์และก็ชนะคะแนน1ไฟต์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งด้วยก็ถือว่าไฟต์นั้นเองครับชนะน็อกเอาท์ในยกที่2ด้วยพลังหมัดซ้ายและก็ตาม นับแรกหมัดซ้ายแล้วก็ตามด้วยกระหน่ำ 3A ไก่ย่าง5ดาวดิมในไฟต์นั้นเป็นการ ชิงเข็มขัด เฉพาะกาลในกติกามวยไทยด้วยครับซึ่ง แชมป์จริงอยู่กับโจเซฟลาซิรีแล้วก็ไฟต์ต่อมาครับของพระจันทร์ฉายก็เจอกับทางด้านอัครามฮามิดีซึ่งไฟต์นั้นเองครับก็เจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิตของทางด้านพระจันทร์ฉายด้วยก็ถือว่าสุดยอดครับและไฟต์ต่อมาครับทางด้านพระจันทร์ฉายก็เจอจับกับโจเซฟลาซิรีในการชิงแชมป์มวยไทยชนะน็อกเอาท์ไปเพียงยกที่1ครับเรียกได้ว่าสับศอกซ้ายหงายท้องเปิงอ่างเลยครับสำหรับไฟต์นั้นเอง แล้วต่อมาครับ สถิติ 2 ไฟต์ซึ่งทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่าเข้ามาชกในศึก ONE Championship ครับไฟต์แรกชิงแชมป์กับทางด้านจางเป่ยเหมียนครับนักชกชาวจีนก็ชนะคะแนนไปได้อย่างสวยสดงดงามครับวันนั้น5ยกจริงๆก็คู่คี่กันมานะแอดมินมองว่าสู้ซี่คู่คี่ดูดีครับแต่ว่ามาโดนปลายยก5ครับโอ้โหซ้ายเต็มๆคางเลยครับสำหรับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าเตะแม่นมากครับเตะแรงมากครับลูกนั้นเป็นจังหวะที่ดีเลยทางด้านจางเป่ยเหมียนลงไปเกือบไม่ลุกขึ้นมาและก็ไฟต์ต่อมาของเขาครับมีโอกาสชนะ มีโอกาสหลังจากที่ได้แชมป์เป็นปีเลยนะ2ปี 2022 แล้วก็มาในปี 2023 ขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับทางด้านเดเนียลวิลเลียมแต่พี่เดเนียลวิลเลียมแกเนี่ยไปทุกสายจริงๆนะแอดมินมองครับทั้งลดน้ำหนักโอ้โห ลดลงมาจากรุ่นฟลายเวทครับลดลงมาเจอกับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าในการป้องกันแชมป์ในไฟต์นั้นก็ถือว่ามันสุดๆนะสำหรับเดเนียลก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าเป็นทาง แชมเปี้ยนทางด้านโจนาธานดิเบลล่าชนะไปในความเก๋าและความเร็วกว่าการออกอาวุธแม่นยำกว่าเหนือทุกอย่างครับสำหรับวันนั้นเองทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับ ทีนี้ครับเรามาพูดถึงฟอร์มล่าสุดของแต่ละคนในกติกาคิกบ็อกซิ่งแอดมินอยากให้มองอย่างนี้นะแอดมินอยากให้มองว่าการเจอกันในครั้งนี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งจะชกกัน5ยกซึ่งในเรื่องของหลักๆครับในไฟต์นี้ที่จะใช้นั่นคือความชำนาญในเรื่องของกติกาด้วยถือว่าสำคัญมากครับในเรื่องของการชำนาญของกติกา ทางด้านพระจันทร์ฉายเองครับชกในสังเวียนวันนะแอดมินพูดแค่นี้ครับถึงเจ้าตัวก็แอดมินก็เข้าใจครับว่าเรื่องของมวย5ยกก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงเลยแหละแล้วก็เรื่องของการมีโอกาสได้ชกมวยสากลด้วยแอดมินทราบมาครับก็ถือว่าทางพระจันทร์ฉายเองในศึก ONE Championship เนี่ยเจ้าตัวชกแค่กับอัครามฮามิดีผู้ที่ก้านคอน็อกเอาท์ทางด้านจอมโหดไปนะสำหรับอัครามฮามิดีไฟท์ที่เจอในกติกาคิกบ็อกซิ่งไฟท์นั้นเองครับทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ย ถือว่าทำได้ดีครับแต่แอดมินก็ยังมองว่าในเรื่องกติกาก็ยังมีติดๆหน่อย เพราะว่าชกครั้งแรกครับมันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดหรอกครับต้องใช้การฝึกฝนพอสมควรแต่แอดมินก็มองว่าทางด้านพระจันทร์ฉายทำได้ดีเลยทีเดียวในการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งวันนั้นเพราะว่าเสริมทั้งความเร็วแล้วก็หลักๆคือมีลูกหนักครับในปลายยกที่2เนี่ยเจ้าตัวก็ได้ นอกจากหมัดฮุกซ้ายด้วยนะเป็นจังหวะบวกกัน ก็ถือว่าทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ยหมัดเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาจริงๆอ่ะยืนการ์ดขวาแต่ว่าหมัดซ้ายหนักมากครับเล็งเหมือนตอนที่เจอกับทางด้าน 3A เห็นไหมครับโอ้โห หมัดซ้ายนะน็อกเลยครับเปรี้ยงร่วงลงไปเลยครับสำหรับจังหวะเดียว แล้วก็ซ้ำด้วยศอกก็จบเลยครับสำหรับวันนั้นเองแอดมินก็สังเกตนะเจอกับโจเซฟไลเซรีทางด้านพระจันทร์ฉายก็ใช้ศอกซ้ายนะแอดมินมองว่าซ้ายขวาของทางด้านพระจันทร์ฉายนี่ได้หมดเลย แต่อย่าลืมไปว่าไฟต์นี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งครับซึ่งนวมมันก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเรื่องของความเร็วความปราดเปรียวในการเจอกับอัครามไฟนั้นเองก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่เรื่องของการ์ดนะการ์ดมวยก็ถือว่าอาจจะเป็นสไตล์ด้วยนะครับในการชกมวยของเขาสไตล์ของด้านพระจันทร์ฉายก็จะประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้ยกการ์ดตลอดเวลา เพราะว่าสไตล์ก็คือสายตาไวครับเอาเวลาคู่ต่อสู้ต่อยมาก็คือสวนกลับเร็วอะไรประมาณนี้ครับก็ลูกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาถือว่าทำได้ดีครับสำหรับไฟนั้นเอง และทีนี้ครับมาถึงฟอร์มของทางด้าน อันนี้แอดมินขออนุญาตพูดถึงแค่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ใช้แข่งขันกันมานั้นนะครับ ทางด้านโจนาธานดิเบลล่าครับเข้ามาชกในศึกสังเวียน ONE 2ไฟต์ชนะทางด้านจางเป่ยเหมียน โอ้โหพี่แกครับฟอร์มดีจริงนะแอดมินมองว่า โอ้โหนึกว่าการยืนมวยครับ นึกว่ามวยสากลเลยนะ ถ้ามองเนี่ยก็นึกว่าฟลอยด์เมเวเทอร์เลยนะครับ โอ้โหตบ ลูกตบหมัดขวาของเขาเนี่ยลูกฮุกกินเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้พลาดจะออกหมัดหรือจะเตะเนี่ยฮุกแรงมากครับฮุกทีต่อทีเนี่ยมีสะดุ้งได้เลยนะ แล้วก็หมัดตรง หมัดซ้ายของเขาถือว่าทำได้ดีครับสำหรับเรื่องของหมัด แล้วก็ลูกเตะซ้ายครับถือว่าทำได้ดีมากสำหรับทางด้าน โจนาธานดิเบลล่าซึ่งไฟต์แรกที่เจอกับจางเป่ยเหมียนเนี่ยก็โชว์น็อกให้เห็นแล้วนะ ปลายยกที่ 5 ครับ กลายเป็นฉลุยไปเลย เปรี้ยงเดียวผ่านเลยครับทางด้านจางเป่ยเหมียนโดนเตะซ้ายก้านคอเต็มๆเข้าเต็มกระโดงคางเลยครับไฟต์นั้นเอง และก็ไฟต์ต่อมาครับของการเจอกับแดเนียลวิลเลียมก็ถือว่าทำได้ดีครับ ถึงแม้ว่าแดเนียลวิลเลียมครับจะลด weight ลงมาเจอ ในการได้โอกาส ชิงแชมป์กับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าก็ถือว่าสู้กันสนุกสุดมันนะ แต่ว่าทางด้านโจนาธานดิเบลล่าถึงแม้ว่า เป็นปีนะกว่าจะได้ชก แต่ว่าร่างกายก็ยังดีเหมือนเดิมครับ ถือว่าฟิตเปรี๊ยะนะ การออกหมัด เหมือนเดิมเลยครับ การออกหมัดการเตะโอ้โหเห็นทางด้านเดเนียลวิลเลียมโดนแต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่ามีอาการเหมือนกันนะ ซึ่งการเตะก็ถือว่าแรงเตะซ้ายได้ธรรมชาติ แล้วก็หมัดชุดของเขาเนี่ยถือว่าทำดีๆอันนี้ยอมรับเลยว่าหมัดชุดดีมากทางด้าน โจนาธานดิเบลล่าถือว่ามีหมัดชุดที่น่ากลัวครับสำหรับไฟต์นี้เองครับฟอร์มต่อฟอร์มนะสำหรับ พระจันทร์ฉายกับทางด้านโจนาธานดิเบลล่าเรียกได้ว่าการเจอกันในกติกาเนี้ยแอดมินก็มองว่าเรื่องของกติกา ทางด้านโจนาธานดิเบลล่าเนี่ยเขาเป็นต่อแน่นอน เรื่องของความคุ้นชินเรื่องของกติกา เพราะไฟต์นี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นการชก 5 ยกด้วย ซึ่งตัวเราเองครับไฟต์นี้ในการเจอกันข้อดีของเรานั้น ถึงแม้ว่าจะมองว่าทางด้าน พระจันทร์ฉายนั้นอาจจะดูช้ากว่าอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะเราสังเกตได้เลยถ้าเกิดการลองนึกภาพดูครับเจอกันเราช้ากว่าแน่นอนแต่แน่นอนครับเรามีลูกหนัก ลูกหนักแล้วก็ลูกบังเราบังได้เราหนักได้จังหวะเราก็ถือว่าสร้างได้ครับแต่ลูกหนักแอดมินเชื่อว่าอยู่กับทางด้านพระจันทร์ฉายแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือเตะจริงๆไฟนี้ครับ ลูกหนักอยู่กับเราแต่ความเร็วอยู่กับเขา แต่ความเร็วอยู่กับเขาแน่นอนครับสำหรับไฟนี้ ลองนึกภาพนะครับว่าเจอกันเนี่ยครับซึ่งความสูงเขาสูงมากการที่เราจะเข้าถึงตัวเขาก็ถือว่าอาจจะยากนะเพราะว่า เขามีหมัดแย็บที่ดีมีหมัดฮุกที่เร็วแต่ว่าไฟนี้ก็เป็นการวัดกันจังหวะแต่แอดมินคิดว่าไฟนี้ครับทางด้านพระจันทร์ฉายเนี่ย รู้ตัวอยู่แล้วครับว่าความเร็วแล้วก็เข้าถึงตัวเขาน่าจะยากแอดมินมองว่าลูกเตะของพระจันทร์ฉายน่าจะเสริมมาเยอะพอสมควรนะคิดว่าพระจันทร์ฉายน่าจะเสริมลูกเตะตัดล่างแล้วก็เล่นลำตัวเล่นท้องเป้าใหญ่ไปก่อนในช่วงแรกๆนะครับก็ถือว่าทำให้ความเร็วของโจนาธาน ดิเบลล่าลดลงอาจจะทำให้ลดลงไม่มากก็น้อยแต่ลดลงแน่นอนครับสำหรับไฟก่อนซึ่งไม่ว่าจะเป็นไฟจางเป่ยเหมียนแล้วก็ทางด้านเดนิเอลวิลเลียมครับแอดมินก็มองว่าจุดอ่อนของทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่าก็มีเหมือนกันนะในเรื่องของ พับนอกของเขาพับนอกพับในของเขาเนี่ยเราเตะกินเปล่าได้สำหรับพระจันทร์ฉายแอดมินว่าไฟนี้เราได้เห็นพระจันทร์ฉายเจาะยางแล้วก็เล่นเป้าใหญ่ในเรื่องของลำตัวของโจนาธาน ดิเบลล่าอย่างแน่นอนครับแต่ระหว่างที่จะเข้าไปครับแอดมินก็มองว่าหมัดความเร็วของเขาก็มีพอสมควรนะซึ่งฝ่ายนี้แอดมินมองว่าเรื่องของการเป็นต่อของ เราต้องยอมรับว่าการเป็นต่อของโจนาธาน ดิเบลล่าเนี่ยเรื่องของกติกาเขามาธรรมชาติแน่นอนแต่สำหรับเราเองครับซึ่งเป็นไฟที่2ก็ต้องรอดูครับแต่แอดมินคิดว่าเราเตรียมตัวไปดีแน่นอนแต่ถ้าเรามองเกมรวมๆอาจ จะเป็นรองอย่างแน่นอนครับในเรื่องของกติกาแต่ว่าไฟนี้เองครับเราก็คงต้องใช้ลักษณะการชกของมวย5ยกแต่อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของการออกอาวุธถี่หน่อยแต่แอดมินคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของพระจันทร์ฉายแน่นอนแต่ไฟนี้มองรวมๆครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะ 50-50 เพราะว่าเป็นการชก5ยกวัดกำลังวัดร่างกายกันไปด้วยครับลองดูครับว่าไฟนี้ใครโดนใครยุบฝ่ายนั้นแหละครับคิดว่าน่าจะมีปัญหาแน่นอนซึ่งเรื่องความถี่นั้นทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่ากับเรื่องของคะแนนเขาน่าจะมีความชำนาญกว่าเราเยอะ แต่แอดมินมองว่าคิดว่าไฟนี้เองครับ ทางด้านพระจันทร์ฉายเองน่าจะใช้ลูกหนัก เพื่อโหลดความเร็วของทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่าก่อนแต่ไฟนี้เองครับแอดมินก็ ถ้าให้เลือกเชียร์นะครับก็คงต้องเลือกเชียร์คนไทยของเราเพราะแอดมินก็อยากเห็นว่าทางด้านพระจันทร์ฉายนั้นแบกเข็มขัดเส้นที่2ในบ่าของตัวเองครับแต่ซึ่งใน แต่ซึ่งในความที่เราเปรียบเทียบฟอร์มต่อฟอร์มเนาะเราก็ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเพียงไฟต์เดียวกับอัครามฮามิดีก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งมันเป็นไฟต์แรกด้วยของการชกในกติกาบ็อกซิ่งของทางด้านคิกบ็อกซิ่งของทางด้านพระจันทร์ฉาย แต่ว่าทางด้านโจเซฟไลซีรีเนี่ยเขามีความชำนาญอย่างมากเลยนะในเรื่องของ การชกกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็เรื่องของการออกหมัดชุดเนี่ยเขามีสำหรับไฟต์นี้เราเนี่ยต้องมีหมัดชุดแล้วก็ลูกเตะ แอดมินคิดว่าลูกอะไรก็ได้แหละครับหนักๆแล้วก็จัดการโหลดความเร็วของเขาแอดมินคิดว่าไฟต์นี้เราน่าจะชนะได้อย่างแน่นอนถ้าเราโหลดความเร็วได้ซึ่งไม่ให้เขาทำแต้มต่อเนื่องได้อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าหมัดชุดเขาดีกว่าเราอย่างแน่นอนแต่ว่าเรามีลูกหนักลูกแรง ซึ่งด้วยร่างกายของเราก็ถือว่าความสูงก็เสียเปรียบด้วยแต่แอดมินก็มองนะครับว่าทางด้านพระจันทร์ฉายเองเรื่องของความสูงน่าจะมีปัญหากับทางด้านพระจันทร์ฉายอย่างแน่นอนในไฟต์นี้แต่ว่าเรื่องของกติกาก็ถือว่ายังเป็นประเด็นพอสมควรนะแอดมินมองผมอะตัวผมมองว่ายังไงกติกากับไฟต์นี้ครับเรามีปัญหาแน่นอนในเรื่องนี้แต่ว่าแอดมินคิดว่าขึ้นไปบนเวทีก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่า เราจะปรับตัวได้ขนาดไหนต้องรอดูในยกที่1ด้วยเพราะว่ามันอาจจะเก้งๆก้างๆเพราะว่าการซ้อมของพระจันทร์ฉายที่ผ่านมาแอดมินมองว่าคือจังหวะเข้าประชิดอ่ะเราใช้ศอกได้ซึ่งเป็นลูกเด็ดของเขาเลยทางด้านพระจันทร์ฉายแล้วก็ลูกสั้นๆถ้าเป็นมวยไทยเราอาจจะกอดจะโน้มได้แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เลยครับเราไฟนี้เราจะได้เห็นพระจันทร์ฉายเจอกับระดับแชมป์เนาะอดีตระดับแชมป์อย่างโจนาธาน ดิเบลล่าแอดมินมองว่าไฟนี้สนุกจริงนะ ยังไงก็สนุกครับถ้าพระจันทร์ฉายมาลูกหนักแล้วตัดความเร็วของทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่าได้แต่ว่าทางด้านโจนาธาน ดิเบลล่าเข้ามาเฟี้ยวแน่นอนปัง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 หมัดปัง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 1 2 3เตะต่อ1 2 3เตะต่อเตะแล้วก็หมัดต่อ1 2 3เนี่ยเขามีให้เราเห็นอย่างแน่นอนแต่ไฟนี้ครับเราจะหยุดลูกแบบนี้ของเขาได้ยังไงนั่นก็คือความหนักต้องรอลุ้นช่วยกันครับแต่ก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้กับทางด้านพระจันทร์ฉายเวลาพูดไปครับแอดมินต้องขอโทษด้วยนะบางทีอาจจะไม่ได้ฟันธงว่าใครจะชนะแต่เพียงแค่ว่าเราพูด แอดมินพยายามพูดให้เห็นว่าข้อดีข้อเสียของนักมวยในส่วนนี้แล้วก็ข้อดีข้อเสียของนักมวยอีกคนนึงจะเป็นยังไงครับถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้เราพอมีทางช่วยทางแก้ไหมที่คิดว่ามันจะแก้ได้เพื่อให้กลับมาชนะออกแนวแบบว่าเราพูด อีกมุมนึงอะไรประมาณนี้ครับแต่ไฟนี้ครับแอดมินมองเลยนะครับว่าทางด้านพระจันทร์ฉายมา สู้แน่นอนสนุกอย่างแน่นอนครับมีโอกาสแล้วแอดมินก็ขอภาวนาให้ได้เข็มขัดอีกเส้นหนึ่งมาไว้ในบ่าของเจ้านนท์พระจันทร์ฉายด้วยครับแต่ไฟนี้ครับสนุกครับแล้วก็มีคู่ของซูเปอร์เล็กด้วยนะเมื่อวานที่แอดมินพูดไปแล้วก็เจอกับก้องธรณีแล้วก็มีแว่วๆไม่ใช่แว่วๆยกคู่ของชาโดมาหรือเปล่าครับที่เจอกับจิมมี่ก็ถือว่าศึกนี้น่าจะเป็นศึกใหญ่พอสมควรซึ่งไฟนี้ครับซึ่งศึกเริ่มขึ้นมาแล้วสำหรับกลางปีนี้แอดมินมองว่าทีมงาน ONE Championship น่าจะเริ่มยก ยกพลของวันใหญ่ที่ได้เซ็นสัญญาขึ้นไปเนี่ยเริ่มเอามาชกในศึกพยายามหยอดในศึกวันลุมพินีแต่ละเดือนด้วย เพราะว่ามันจะทำให้กระแสดีมาก ถ้าในเชิงธุรกิจแอดมินมองว่าถ้าเกิดเอานักชกวันใหญ่มาชกในศึกFriday Night วันไหนเนี่ยศึกวันลุมพินีเนี่ยทุกวันศุกร์แอดมินมองว่าเรตติ้งกระฉูดเลยนะ ขอมีคู่เดียวจ้างห้อยไว้เฉยๆครับเป็นคู่เอกอะไรประมาณนี้ครับ จริงๆแอดมินมองว่าอนาคตข้างหน้าONE Championship อาจจะมีคู่เอกในแต่ละอาทิตย์ก็เป็นได้ที่อยู่ในระดับวันใหญ่ครับ ซึ่งมันทำให้ อยากดูครับมันดูแล้วมันมีสีสันครับอันนี้ความคิดเห็นของแอดมินนะครับ ในเชิงธุรกิจแอดมินอาจจะมองว่าเป็นประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแต่แอดมินคิดว่าเริ่มมาแล้วนะ ความรู้สึกของแอดมินที่เอามาพูดก็รู้สึกว่าสนุกด้วย แล้วก็พูดไปมันก็ศึกษาไปจริงๆพูดก็พยายามจะหาข้อมูลครับ แต่บางทีมันหา อาจจะไม่ถึงข้อมูลที่อาจจะมีลึกกว่านั้น แต่พี่ๆก็คอมเมนต์ลงข้างล่างแอดมินก็อ่านพยายามจำไว้อะไรประมาณนี้ครับ บางที พี่ๆแนะนำแอดมินก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆหลายคนที่ขอบคุณ ก็ปรับพยายามจะหาวิธีปรับเปลี่ยนให้มันถูกใจแล้วก็อยู่กึ่งกลางอะไรประมาณนี้ครับ แต่บางคอมเมนต์ที่มันอาจจะดูแรงๆหน่อยแอดมินก็มองข้ามผ่านไปครับ เพราะว่าคนเราพูดกันแบบมีเหตุผลกันดีกว่าครับ1คน1ความคิด1ล้านคน1ล้านความคิด70ล้านคน70ล้านความคิดคิดไม่เหมือนกันแน่นอนครับ แต่ทุกความคิดเห็นนั้นมีคุณค่า เพราะว่านำมาประยุกต์ใช้ให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องผิดเอามาทำให้เป็นถูกถูกเอามาทำให้เป็นถูกอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าผิดแล้วก็อย่ามาทำให้เป็นผิดอีกอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าวันนี้เวลาหมดเวลาครับ อย่าลืมเชียร์นักชกชาวไทยของเราเนาะสำหรับวันนี้เองครับแอดมินก็ชอบไปที่พระจันทร์ฉายนะลูกของเรื่องของความหนักเชียร์ทางพระจันทร์ฉายเชียร์คนไทยของเรานี่แหละ แต่ก็ต้องรอดูว่าความหนักจะหยุดความเร็ว ความแรง ความธรรมชาติของทางด้านดิเวลล่าอยู่หรือเปล่า ถ้าหยุดไม่ได้ก็ตัวไผตัวมันแต่แอดมินมองว่าผ่านได้แน่นอนครับ มีเข็มขัดเส้นที่2มาวางไว้แอดมินเชื่อทีมงานเสี่ยแขกครับPK น่าจะเตรียมของดีมาแน่นอนครับสำหรับทีมงานขอบคุณมากครับสำหรับแต่ละค่ายมวยที่ทำให้ได้ดูมวยสนุกๆแบบนี้ วันนี้หมดเวลาเวลาหมดแอดมินขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าว่ากันนะครับสำหรับคลิปยาว ก็ถือว่ามาพูดคุยออกแนวแบบพอดแคสต์ครับ ถ้าเกิดว่าใครว่างๆก็มานั่งคุยนั่งดูแอดมินโม้นั่งดูแอดมินคุย อาจจะคุยไม่ถูกคอก็ไม่เป็นไรครับกด skip ไป <laughs> แต่จริงๆก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้แอดมินด้วยเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อๆไป แอดมินก็ถือว่ามีความสุขครับ อยู่จุดนี้ก็ถือว่าพูดเล่นพูดหัวกันไปเนาะหนึ่งวิวก็มีความหมายแล้วครับแอดมินก็ดีใจนะ ขอแค่มีคนดูจริงๆ จุดมุ่งหมายก็คิดแค่นั้นแหละครับ ไม่ได้ว่าคิดอยากระเบิดระเบ้ออะไรขนาดนั้นหรอกครับ วันนี้ก็มีความสุขครับที่ได้พูดในสิ่งที่เราชอบ ก็พยายามศึกษาให้มันเป็นกึ่งกลางแล้วก็ศึกษาให้มากกว่านี้ไปเรื่อยๆครับ คนเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ